กองธรรมนะครับ
ท่านประธานคะ
แต่ว่า
ดิฉันขอหารือค่ะท่านค่ะนิดนึงค่ะท่าน
ท่านจุลพันธ์ขอหารือก่อนเชิญนะครับ
2 นาทีค่ะท่านค่ะ
เชิญครับเชิญ
ค่ะท่านประธานคะดิฉันทัศนี บูรณุปกรณ์ในฐานะสมาชิกรัฐสภาดิฉันขอหารือท่านประธานค่ะว่าในขณะนี้ ในรัฐสภาเราก็บอกว่าหาทางออกให้กับประเทศชาติแต่ท่านคะเราไปออกไปดูพี่น้องประชาชนข้างนอกสิคะท่าน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นท่านสมาชิกบอกว่าวันนี้อาจจะเป็นการเข้าใจผิด เล่นสงกรานต์อะไรก็ช่างท่านน้ำที่ฉีดออกไปนะคะดิฉันออกไปกับเพื่อนสมาชิกเพื่อไทย2ท่านท่านเทียบจุฑาท่านสกุณา
ครับ
มันไม่ใช่น้ำนะคะท่านมันผสมแก๊สน้ำตาแสบออกมาหมดเลยแล้วเราหาทางออกให้กับประเทศชาติข้างในข้างนอกถ้าท่านยังสุมไฟให้กับประเทศชาติมันหาทางออกไม่ได้หรอกค่ะท่านประธานก็เป็นสสที่มาจากประชาชนดิฉันมั่นใจค่ะว่าปัญหานี้หารือกับท่านประธานท่านประธานจะเข้าใจได้ดีที่สุดว่าในฐานะของพี่น้องประชาชนที่เลือกเราเข้ามา เราออกไปดูแลเขาหน่อยดีไหมคะหรือว่าท่านให้ความเห็นยังไงกับความมั่นคงว่า
ครับ
ขอดูแลพี่น้องให้เท่าเทียมกันได้ไหมคะ
ขอบคุณนะคุณทัศนี
ฝ่ายหนึ่งก็ประชาชนอีกฝ่ายก็ประชาชนนะคะท่านฝ่ายหนึ่งได้รับน้ำส้มอีกฝ่ายหนึ่งได้รับแก๊สน้ำตาท่านคะขอความกรุณาค่ะ
ครับ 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 ตอนที่พัก ก็ลงไปติดตามให้ครับ แล้วฟังตอนที่ ท่านประธานพรเพชรอยู่ก็ฟังท่านพูดถึง และผมก็ไปตามดู โดยให้เจ้าที่มาชี้แจง ข้อเรียนว่าเราปฏิบัติเหมือนกัน เลขาธิการผมก็ให้ท่านรวบรวมข้อมูลนะเผื่อพวกเราอยากทราบข้อเท็จจริง เพราะว่าที่จริงผมก็ต้องฟังรายงานไม่มีโอกาสได้ลงไปในพื้นที่ครับ แต่ว่าได้ติดตามว่า ไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติอะไรอย่างที่สมาชิกบางท่านเข้าใจ ส่วนการดูแลนั้นได้กำชับนะ ผมคือคนที่บอกว่าขอให้การชุมนุมนั้นเรายินดีต้อนรับนะครับเราก็เป็นผู้ที่มาจากประชาชนและที่นี่ปกติคนก็มาอยู่เป็นปกติ ตอนที่จะมีการเตรียมการอะไรเดี๋ยวครับผมอธิบายให้ฟัง ก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่ว่าไม่ประมาทดีแล้วครับแต่ว่าขอให้ อย่าไปวิตกเกินไปถ้าเขาชุมนุมโดยสงบนี่ก็ไม่มีปัญหาผมก็ย้ำอย่างนี้มาตลอดนะครับเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ออกไปแทนให้ท่านพรเพชรมาแทนนั้นก็ไปติดตามดูเหตุการณ์ก็เรียนว่าได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้ช่วยดูแลที่ท่านพูดไปผมก็สั่งตามที่ท่านขอร้องไปนะครับว่าท่านเลขาช่วยติดตามดูด้วยและกำชับเจ้าหน้าที่ถ้าเขามาชุมนุมโดยสงบเลยอย่าไปทำอะไรที่เกินเหตุ และโดยปกติเขาก็มีสิทธิ์ชุมนุมนะครับผมเรียนว่าอันนี้คือสิ่งที่เราเคารพหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและเราปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดครับ ไม่ว่าในยุคนี้วันนี้หรือวันก่อนเราก็ทำอย่างนี้ เพียงแต่ว่าผมได้ขอร้องว่าผู้ชุมนุมขอให้ชุมนุมโดยสงบอย่าคุกคามนะครับอย่าคุกคามด้วยวาจาหรือด้วยวิธีอะไรก็ตาม ถึงขั้นที่คุณหมอก็ประชุมร่วมนะครับวันก่อนนี่ว่าทางวุฒิสมาชิกเขาก็ห่วงใยไม่อยากให้ลงมติกลางคืนเพราะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักในอดีตว่าถูกคุกคามด้วยวาจาและด้วยรถถูกขูดขีดอะไรพวกนี้เราก็พยายามหาทางเจรจาวันนั้นแต่ว่าในที่สุดเราก็เข้าใจถึงความวิตกกังวลแต่ละฝ่ายแต่ว่าสมาชิกขอให้เราทำหน้าที่เรานี้ให้ดีนะครับส่วนหน้าที่ข้างนอกนั้นขอให้เป็นเจ้าหน้าที่เขาได้ปฏิบัติ อะไรที่ไม่ถูกต้องผู้ที่รับผิดชอบจะต้องรับผิดชอบครับไม่มีใครปกปิดได้หรอกครับเพราะมีการบันทึกเหตุการณ์ไว้ตลอดครับผม
ครับท่านประธานที่เคารพครับกระผมชลน่านศรีแก้ว
คุณหมอเชิญนะครับ ครับ